สวัสดีค่ะนักเรียนพบกับคุณครูณภัทรพินบันเทิงนะคะ สำหรับวิชาคณิตศาสตร์พื้นฐานในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้านะคะภาคเรียนนี้หน่วยการเรียนที่หนึ่งนะคะก็คือเรื่องลำดับและอนุกรมนะคะ Sequence and Series นะคะ เรามาดูที่หัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง เลยก็คือเรื่องของลำดับนะคะ ไปดูที่นิยามก่อนเลยนะคะบทนิยามบอกว่าลำดับคืออะไรลำดับคือฟังก์ชันนักเรียนเรียนฟังก์ชันมาแล้วนะคะฟังก์ชันที่มีโดเมนเป็นเซตของจำนวนเต็มบวกที่เรียงจากน้อยไปหามากก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งเพราะหนึ่งเป็นจำนวนเต็มบวกตัวแรกนะคะ เพราะฉะนั้นเราพอจากนิยามเนี่ยเราก็จะสนใจเฉพาะโดเมนถ้ามีคู่อันดับ x y ก็สนใจเฉพาะ x นั่นเอง range ไม่สนใจนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวข้องนะคะ คราวนี้เรามาดูที่ชนิดของลำดับนะคะ ถ้าเราเจอเซตของลำดับที่เขียนออกมาเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปเรื่อยๆจนถึงพจน์ที่ n นะคะแบบนี้เราจะเรียกว่าลำดับจำกัดก็คือมันมีพจน์สุดท้ายนะคะสามารถบอกได้ว่า ลำดับเนี่ยมีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวห้าตัวสิบตัวยี่สิบตัวร้อยตัวอะไรเงี้ยคือรู้ตัวสุดท้ายนะคะ แต่ถ้ามันไม่รู้ตัวสุดท้ายมันจะเขียนเป็นเซตของ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ไปเรื่อยๆเลยค่ะคือมันไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายคืออะไรนะคะเราจะเรียก ลำดับชนิดนี้ว่า ลำดับอนันต์นะคะ ความหมายของลำดับพอเขียนออกมาเมื่อกี้นะะเรามาดูถ้าเป็น ลำดับจำกัดนะคะ ก็จะเขียนแทนด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม ไปเรื่อยๆถึง A ที่ N นะคะเป็นตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเป็นลำดับอนันต์นะคะ ก็จะเขียนด้วย เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม แต่ไม่ได้อยู่ที่ A ที่ N จะมีไปต่อไม่สิ้นสุดนั่นเองนะคะะจากที่เขียน เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม A ที่ N A ในเรื่องของลำดับเนี่ยเรา อ่านว่ายังไงนะคะเขียนแทนด้วยเนี่ยมันอ่านว่ายังไงเขาเรียกว่าอะไรนะคะถ้าเราเรียนฟังก์ชันมันจะเป็น f of หนึ่ง f of สอง ใช่ไหมคะ f of สาม อะไรเงี้ยนะคะอ่า อ่าเราจะเรียกนะคะว่า พจน์ที่หนึ่ง แล้วเราก็จะเขียนแทนด้วย เอ หนึ่ง พจน์ที่สองแทนด้วย เอ สอง พจน์ที่สามแทนด้วย เอ สาม ไปเรื่อยๆเลยค่ะลูก นะคะจนกระทั่งถึงพจน์ที่ n ค่ะ พจน์ที่ n เนี่ยเราจะเรียกว่าพจน์ที่ n ก็ได้หรือจะเรียกว่าพจน์ทั่วไปก็ได้นะคะก็จะเขียนด้วย แทนด้วย a ที่ n ก็คือ a ห้อย n นะคะ a ที่ n เวลาเราอ่านนะคะ อ่า เอ่อซึ่งพจน์ทั่วไปเนี่ยสำคัญมากเลย มันเหมือนเป็น pattern แทนลำดับนั้นๆ คือถ้ารู้พจน์ที่ n แล้วเราสามารถหาทุกพจน์ที่เราอยากรู้ได้นะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างของลำดับ ตัวอย่างเช่น สี่ เจ็ด สิบ สิบสาม ก็ พจน์ที่หนึ่งคืออะไร เอ หนึ่ง พจน์ที่หนึ่งก็คือสี่ ก็เรียงตามลำดับเลยค่ะ เอ สอง ก็คือเจ็ด เอ สาม ก็คือ สิบ และ เอ สี่ ก็คือ สิบสาม แสดงว่าพจน์นี้มีอยู่สี่พจน์นะคะ สามารถหาพจน์ที่ n ได้ หน้าตาจะเป็น สาม เอ็น บวกหนึ่ง เอ๊ะ ลองแทนดูซินะคะ แทนด้วยถ้าเป็น เอ หนึ่ง นะ แทน n ด้วยหนึ่งเนี่ยสามคูณหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งเป็นสี่จริงไหมจริงอ่ะอย่างที่ครูบอกนะคะว่าถ้าเราทราบพจน์ทั่วไปหรือพจน์ที่ n เนี่ยเราจะหาได้ทุกพจน์เลยนะคะ อ่ะตอนนี้คงจะสงสัยแล้วว่าเอ๊ะเราจะหาพจน์ที่ n ยังไงเดี๋ยวได้เรียน ในครั้งต่อไปแน่นอนนะคะตอนนี้เอาความหมายความเข้าใจกันก่อนนะคะ อ่ะตัวอย่างที่สองค่ะลูกก็จะมีลบสองนะคะหนึ่ง สอง สามเออขอโทษค่ะลบสอง หนึ่ง หก สิบสามนะคะเพราะนั้นก็ง่ายๆเรียงตามลำดับพจน์ ลำดับเนี่ยมันมีอยู่ทั้งหมดสี่พจน์นะคะก็ตามเลยค่ะตัวแรกก็ต้องเป็นพจน์ที่หนึ่ง เอ หนึ่ง นะคะ ตัวที่สองก็คือหนึ่งใช่ไหมคะ เอ สอง เอ สาม มีค่าเป็นหก เอ สี่ มีค่าเป็นสิบสามและพจน์ทั่วไปของเขาก็คือ n กำลังสองลบสามนะคะอ่ะลองสักตัวไหมลองให้เป็น เอ หนึ่ง เนาะ เอ หนึ่ง ก็คือแทน n ด้วยหนึ่งนะคะหนึ่งยกกำลังสองได้หนึ่ง หนึ่งลบสามก็ติดลบ สองนะคะ ถ้าแทนทุกพจน์แล้วก็จะได้ตามนี้นะคะะไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อต้องไปลองทำเองนะคะ อ่ะโอเคในการเขียนลำดับนะคะเอ่อโดยส่วนใหญ่เราจะเขียนในรูปของการแจงพจน์เหมือนเมื่อสักครู่นะคะ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เงี้ยไปเรื่อยๆนะคะอ่ะ แต่ก็สามารถเขียนนะคะเอ่อในในหลากหลายรูปแบบได้เหมือนที่เราเคยเรียนฟังก์ชันมานะคะไม่ว่าจะเป็น แบบเงื่อนไขนะคะอันนี้จะเป็น ลำดับเดียวกันนะคะแต่ว่าเขียนอยู่ในรูปของ แบบเงื่อนไขแบบแจงพจน์นะคะแบบแจงพจน์ ถ้าเราเขียนเฉพาะโดเมนโดเมนมันก็เป็นได้แค่จำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะเรียงตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าส่วน คำตอบหรือว่าตัว range หรือฟังก์ชันเนี่ยนะคะตัว y นะคะลองเอาไปแทนใน เงื่อนไขดูนะคะก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ นะคะ แล้วก็แบบรูปทั่วไปนะคะรูปทั่วไปเราก็ง่ายๆค่ะเราเปลี่ยน x เป็นอะไรเลยเนี่ย เป็น n นะคะเป็น n ได้เลย สาม เอ็น บวกห้านี่ก็คือลำดับตัวเดียวกันเขียนในทั้งในรูปของเงื่อนไขแจงพจน์แล้วก็รูปทั่วไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวลองมาดูซิว่า ลักษณะคำถามในเรื่องลำดับนะคะจากที่เรียนเท่านี้เขาจะถามอะไรเราได้บ้างนะคะะมาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลยนะคะตัวอย่างที่หนึ่งนะคะก็จะมีข้อย่อยอยู่สิบข้อนะคะพิจารณาว่าลำดับที่เกิดจากฟังก์ชันในแต่ละข้อต่อไปนี้นะคะะมันมีลำดับไหมก็คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นลำดับหรือเปล่านะคะ สิ่งที่นักเรียนจะพิจารณาก็คืออย่างที่บอกค่ะอย่าไปสนใจ y หรือ range นะคะให้สนใจที่อะไรคะ สนใจที่อะไร นะ สนใจที่โดเมนหรือ x นั่นเองนะคะอ่ะเราก็จะพบว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยมันไม่เป็นลำดับค่ะเพราะว่าอะไรคะสมาชิกเนี่ยค่ะมันมีศูนย์นะคะ สมาชิกบางตัวมันไม่เป็นจำนวนเต็มบวกค่ะอ่ามันจะมีโดเมนบางตัวไม่เป็นจำนวนเต็มบวกเพราะฉะนั้นข้อนี้จึงไม่เป็นลำดับนะคะ ส่วนข้อที่สองนะคะนักเรียนดูโจทย์นะคะก็จะมีคู่อันดับมาให้ห้าคู่อันดับเราก็ดูเฉพาะโดเมนนะคะอ่ะ คู่แรกได้หนึ่งคู่สองได้สองคู่สามได้สามคู่สี่ได้สี่คู่ห้าได้ห้า คือถึงแม้เขาจะเอาติดลบนะมาในคู่สองกับคู่สี่แต่มันเป็นเรนจ์ไงมันไม่เกี่ยวนะคะเราดูแค่โดเมนเพราะนั้นข้อนี้จึงเป็นลำดับนะคะ เพราะว่าโดเมนทุกตัวเป็นจำนวนเต็มบวกค่ะ ต่อไปข้อที่สามนะคะโอ้ข้อนี้เห็นชัดเจนมากเลยนะคะเราจะเห็นว่าโดเมนทุกตัวนั้นติดลบค่ะเพราะฉะนั้นทุกตัวก็ไม่ได้เป็นจำนวนเต็มบวกใช่ไหมคะข้อนี้ก็เลยไม่เป็นลำดับนะคะ ข้อที่สี่ค่ะข้อนี้เราก็ พิจารณานะคะเฉพาะโดเมนนะคะโดเมน ง่ายมากเลยในเงื่อนไขจะพูดอะไรก็ช่างนะเงื่อนไข y เท่ากับ x กำลังสองบวก x แต่ในเมื่อ นี่เงื่อนไขอีกส่วนหนึ่งบอกว่าเนี่ยนะคะ x เป็นจำนวนเต็มบวกที่ x น้อยกว่าสี่จำนวนเต็มบวกที่มันน้อยกว่าสี่มันมีแค่สามตัวค่ะลูกก็คือสาม สอง หนึ่งเอามาเขียนดีๆเป็นหนึ่ง สอง สามนะคะหนึ่ง สอง สามเป็นจำนวนเต็มบวกแน่นอนข้อนี้ก็เลยเป็นลำดับนะคะ ส่วนข้อห้านะคะเราก็มาดูตรงนี้เหมือนกันค่ะ x เป็นจำนวนเต็มบวกเนาะตรงนี้จะเป็นเงื่อนไขจะเป็น สมการแบบไหนก็ช่างนะคะ x เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็ x น้อยกว่าสิบน้อยกว่าสิบก็เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งนะคะมาเขียนเรียงสวยๆก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดและเก้าทั้งหมดนี้เป็นจำนวนเต็มบวกเพราะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นลำดับนะคะ ไปต่อที่ข้อหกเลยนะคะ ข้อนี้นะคะ ก็จะเห็นว่านี่เขาให้เงื่อนไขมาเนาะ เงื่อนไข กดอะไรเนี่ย <laughs> เอ่อ x กำลังสองลบหนึ่งเนาะ y เท่ากับ x กำลังสองลบหนึ่งแล้วก็ x น้อยกว่าสาม x น้อยกว่าสามแต่ไม่ได้กำหนดเลยค่ะว่าเป็นจำนวนประเภทไหนนะคะเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์ไม่ได้กำหนดแสดงว่าเป็นไปได้หมดเลยนะคะทั้งจำนวนเต็มจำนวน เศษส่วนทศนิยมใช่ไหมคะตรรกยะอตรรกยะก็แสดงว่าเป็นไปได้หมดเพราะฉะนั้นข้อนี้สมาชิกบางตัวซึ่งถือว่า มันไม่เป็นจำนวนเต็มบวกข้อนี้ก็เลยไม่เป็นลำดับนะคะ ต่อมาต่อมานะคะ ข้อที่เจ็ดค่ะข้อที่เจ็ดข้อนี้ ก็ให้เงื่อนไขมาค่ะลูกว่า x เป็นจำนวนเต็มบวกและ x มากกว่าหก จำนวนเต็มบวกที่มันมากกว่าหกก็เป็นอะไรคะ เจ็ด แปด เก้า สิบไปเรื่อยๆค่ะแต่เป็นเต็มบวกนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยเป็นลำดับค่ะ ข้อต่อมายิ่งง่ายค่ะ x ก็เป็นจำนวนเต็มบวกค่ะเพราะนั้นเป็นจำนวนเต็มบวกคือไม่ฟิกเลยใช่ไหมคะไม่ฟิกจำนวนเต็มบวกทุกตัวได้หมดเลยข้อนี้ก็เป็นอีกค่ะ ข้อต่อไปข้อเก้านะคะข้อนี้บอกว่า x เป็นจำนวนเต็มเฉยๆนะดูดีๆนะข้อนี้ x เป็นจำนวนเต็ม แล้ว x เป็นยังไงคะ อ่าถ้าเห็นแค่นี้ตอนแรกจะตอบว่าไม่เป็นใช่ไหมแต่เป็นจำนวนเต็มที่มัน เอ่อน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดแต่มันมากกว่าศูนย์นะคะ x มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าเท่ากับแปดเพราะฉะนั้นจำนวนที่มากกว่าศูนย์ก็ หนึ่งใช่ไหมคะจำนวนเต็มที่มากกว่าศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่น้อยกว่าหรือเท่ากับแปดเพราะนั้นตัวสุดท้ายก็ต้องเป็น แปดด้วยค่ะ อ่ะสมาชิกก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดข้อนี้เป็นค่ะ สุดท้ายค่ะลูกสุดท้ายก็คือ เอ่อ x เป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน แต่ไม่มีเงื่อนไขต่อเมื่อเป็นจำนวนเต็มก็เป็นได้หลากหลายเลยค่ะเต็มบวกเต็มลบเต็มศูนย์นะคะเพราะนั้นข้อนี้ก็สมาชิกมันไม่ได้เป็นเต็มบวกทั้งหมดข้อนี้ก็เลยไม่เป็นลำดับนะคะ อ่ะพอจะแยกแยะได้ไหมคะส่วนใหญ่เขาก็จะให้แบบ แบบแจงโพสต์มากับแบบเงื่อนไขนะคะแบบเงื่อนไขก็คิดนิดนึงแต่ว่าก็พิจารณาเฉพาะ x นะคะ น่าจะพอได้นะคะ เดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่สองตัวอย่างนี้ง่ายมากให้บอกชนิดนะคะของลำดับนะคะว่าเป็นลำดับจำกัดหรือลำดับอนันต์นะคะข้อแรกง่ายมากเลยค่ะข้อแรกมันมีเอ่อพจน์ที่หนึ่งเนาะมี เอ หนึ่ง แล้วก็มีตัวสุดท้ายค่ะ มีกี่ตัวเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแสดงว่ามี เอ หก นะคะ A ที่ n เป็น เอ หก นะคะแสดงว่าเป็นลำดับจำกัดนะคะ อาจจะไม่ต้องพิจารณาอะไรมากนะคะดูลักษณะการเขียนโพสต์ค่ะถ้าเห็นว่ามีคอมมาแล้วก็ดอทไข่ปลาไปต่อนี่แสดงว่าเราไม่รู้ว่าโพสต์สุดท้ายคืออะไรนะคะเหมือนตัวอย่างที่สองเนี้ยนะคะก็จะเป็นลำดับอนันต์ ตัวอย่างที่สามมีตัวสุดท้ายค่ะมีตัวสุดท้ายนะคะก็คืออะไรคะ A ที่ n เป็นยี่สิบมีตัวสุดท้ายก็เป็นลำดับจำกัดนะคะ ส่วนข้อสี่เนี่ยไม่ได้ให้เงื่อนไขอะไรเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้น n เนี่ยน่าจะมีความหลากหลายใช่ไหมคะอ่า อ่าในในที่นี้คือเขาเป็นลำดับแล้วนะเขาเป็นลำดับแล้วแค่ไม่ระบุ ว่าไม่ไม่ระบุเงื่อนไขต่อว่ามีถึงไหนเพราะฉะนั้นก็ ไม่จำกัดใช่ไหมคะไม่จำกัดก็เป็นลำดับอนันต์เช่นเดียวกันกับข้อห้าค่ะก็ไม่จำกัดก็เป็นลำดับอนันต์นะคะ ข้อสอบแบบนี้ง่ายๆไม่น่าจะออกนะคะข้อสอบ แต่ใช้เป็นพื้นความรู้ในการทำข้อสอบระดับที่มันยากขึ้นนะคะ อ่าเริ่มแล้วเริ่มแล้วมีกระบวนการขึ้นมานะคะก็จะเป็นตัวอย่างที่สามนะคะ ตัวอย่างนี้เขากำหนดให้ A ที่ n อ่ะกำหนดแพทเทิร์นมาให้พูดง่ายๆนะคะกำหนดพจน์ทั่วไปมาว่าเป็น สอง n สอง ยกกำลัง n บวกหนึ่งหารด้วย n นะคะ ทั้งหมดนี้หารด้วย n เมื่อเมื่อ n คือ n เป็นสมาชิกอะไรเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่มีสี่ตัวค่ะ อ่ะเขาก็ให้หาลำดับก็คือให้ให้หาค่าว่า เอ หนึ่ง นะคืออะไร เอ สอง คืออะไรโดยใช้ พจน์ทั่วไปในการหานะคะอ่ะจากโจทย์ให้มา a ที่ n เท่ากับสองกำลัง n บวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วย n เราก็ง่ายๆค่ะ ถ้า เอ หนึ่ง เราก็เปลี่ยน n เป็นเลขอะไรคะเมื่อกี้สองกำลัง n เอ หนึ่ง ก็จะเป็นสองกำลังหนึ่งนะคะบวกหนึ่งหาร n ก็หารหนึ่งอะไรเป็น n เราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งแค่นั้นเองนะคะอ่ะ สองกำลังหนึ่งได้สอง สองบวกหนึ่งก็เป็นสามใช่ไหมคะสามหารหนึ่งก็คือสามนะคะอ่ะ ต่อไป เอ สอง ก็เปลี่ยน n เป็น สองนะคะก็เป็นสองกำลังสองเป็นสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าหารสองก็ได้ห้าส่วนสองนะคะ ต่อไป เอ สาม a ห้อยสามคือ a ห้อย n ใช่ไหมเพราะนั้นอะไรเป็น n ก็แทนด้วยสามนะคะสองกำลังสามบวกหนึ่งทั้งหมดหารด้วยสามนะสองกำลังสามได้แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เก้าหารสามก็ได้สามและสุดท้าย เอ สี่ อ่ะมีแค่สี่ตัวนะเพราะว่าเขากำหนดมาถึงแค่แค่สี่นะคะ เอ สี่ เท่ากับสองกำลังสี่เป็นแปดบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่โอ้ยขอโทษค่ะสองกำลังสามเมื่อกี้ได้แปดแล้วเนาะเพราะฉะนั้นสองกำลังสี่ก็จะได้สิบหก สิบหกบวกหนึ่งก็เป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ด อ่า หารสี่นะคะเป็นสิบเจ็ดส่วนสี่อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะลูก อ่า โอเค อ่าเพราะฉะนั้นลำดับทั้งหมดมันมีสี่ตัวที่เป็นสาม เอ หนึ่ง เป็นสาม เอ สอง เป็นห้าส่วนสอง เอ สาม เป็นสามและ เอ สี่ เป็นสิบเจ็ดส่วนสี่นะคะ โอเค ไปตัวอย่างที่สี่เลยค่ะ จงหาลำดับอนันต์ที่มีพจน์ทั่วไปเป็น a ที่ n เท่ากับ ลบหนึ่งทั้งหมดกำลัง n คูณด้วย สอง เอ็น นะคะ จากสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะคือตัวนี้เนาะอ่า เหมือนที่โจทย์ให้เราก็เหมือนเดิมสเต็ปเดิมเลยนะคะเราจะแทนด้วย เอ หนึ่ง ก่อนนะคะ a ห้อยหนึ่งเพราะฉะนั้นอะไรเป็น n เราก็แทนด้วยหนึ่งค่ะนะคะอ่ะ หนึ่งยกกำลังหนึ่งมัน เอ่อเลขติดลบที่มันยกกำลังเป็นเลขคี่มันก็จะติดลบเหมือนเดิมใช่ไหมคะอ่ะก็จะได้ลบหนึ่งไปคูณกับสองคูณหนึ่งก็ได้สองลบหนึ่งคูณสองก็ได้ลบสองนะคะ พอ เอ สอง ก็เปลี่ยน n เป็น สองนะคะ n เป็นสองตัวนี้ตัววงเล็บคู่หลังเป็นได้สี่ใช่ไหมคะส่วนลบหนึ่งยกกำลังสองก็เหมือนกับลบหนึ่งคูณกับลบหนึ่งลบลบมันก็เป็นบวกนะคะข้อนี้เป็นบวกหนึ่งคูณสี่ก็ได้สี่นะคะ ข้อสามค่ะยกกำลัง เป็นเลขอะไรคะเลขคี่เพราะฉะนั้นติดลบเหมือนเดิมนะคะส่วนตัวหลังสองคูณสามเป็นหก หกคูณลบหนึ่งก็ได้ ลบหกนะคะ และ เอ สี่ นะคะ เอ สี่ ลบหนึ่งกำลังสี่ก็เป็นบวกใช่ไหมคะ สองคูณสี่เป็นแปด แปดคูณบวกหนึ่งก็เป็นแปดเพราะฉะนั้นลำดับอนันต์นะคะก็เขียนอยู่ในรูปอันดับลำดับอนันต์คือไม่มีตัวสุดท้ายต้องมีต่อนะคะก็เป็น เอ หนึ่ง เป็นลบสอง เอ สอง เป็นสี่ เอ สาม เป็นลบหก เอ สี่ เป็นแปดและ dot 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 ไปเรื่อยๆนะคะอนันต์ ต่อไป ข้อที่ห้าค่ะ ให้หาสี่พจน์แรกของลำดับ a ที่ n เท่ากับหนึ่งบวกลบหนึ่งกำลัง n ทั้งหมดหารด้วย n นะคะมาเริ่มเลยนะคะจากที่โจทย์ให้มานะคะมาแทน เอ หนึ่ง อะไรเป็น n แทนด้วยหนึ่งนะคะ อ่าหนึ่งบวกลบหนึ่งกำลัง n ก็เปลี่ยนเป็นกำลังหนึ่งหาร n ก็เปลี่ยนเป็นหารหนึ่งนะคะ อ่าลบหนึ่งกำลังหนึ่งก็ได้ลบหนึ่งเหมือนเดิมหนึ่งกับลบหนึ่งก็จะเป็นอะไรคะ เป็นศูนย์ ศูนย์ส่วนหนึ่งก็เป็นศูนย์นะคะ ส่วน เอ สอง นะคะ เอ สอง ก็เปลี่ยน ตัวไหนที่เป็น n ให้เป็นสองนะคะลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งมันเป็นบวกใช่ไหมคะหนึ่งบวกกับหนึ่งก็ได้อะไรคะ ได้สอง สองหารสองก็ได้หนึ่งนะคะ ต่อไป เอ สาม นะคะหนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังสามหารสามนะคะอ่ะลบหนึ่งกำลังสามมันก็จะติดลบหนึ่งเหมือนเดิมนะคะหนึ่งลบหนึ่งก็เป็นอะไรคะศูนย์ ศูนย์ส่วนสาม นะคะ ก็เป็นไง ได้ศูนย์นะคะ และและและตัวสุดท้ายค่ะ เอ สี่ อ่ะหนึ่งบวกลบหนึ่งกำลังสี่ลบหนึ่งกำลังสี่ก็เป็นบวกใช่ไหมคะหนึ่งบวกหนึ่งเป็น สองนะคะสองก็หารกับอะไรคะ สองหารสี่นะคะก็ได้เป็น ตัดทอนเป็นเศษส่วนอย่างต่ำได้หนึ่งส่วนสองนะคะ โอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้สี่พจน์แรกคือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่งส่วนสองนะคะเป็นคำตอบนะคะก็คือเอาที่หาได้นะมาเขียนในรูปของลำดับนะคะ ไปต่อที่ตัวอย่างที่หกเลยนะคะ อันนี้เขาให้หาสองพจน์ถัดไปของ ลำดับสอง ห้า แปด สิบเอ็ดนะคะ วิธีการของเรานะคะตอนนี้คือ ใช้ประสบการณ์ก่อนนะคะเดี๋ยวมีวิธีลัดแน่นอนนะคะ ให้เราเอาแต่ละพจน์เนี่ยมาพิจารณาในที่นี้นี่มีสี่พจน์นะคะสอง ห้า แปด สิบเอ็ดนะคะ เอ หนึ่ง ไปถึง เอ สี่ นะ เราก็จะพบว่าแต่ละพจน์เนี่ย มีการเพิ่มขึ้นเหมือนกันนั่นก็คือเพิ่มขึ้นทีละ สามนะคะเป็นบวกสามหมดเลยนะคะ ค่าเพิ่มขึ้นทีละสามนะคะก็แสดงว่าพจน์ถัดไปก็ ให้บวกสามเข้าไป สองรอบใช่ไหมคะอ่า ให้หาสองพจน์ถัดไปเขาให้มาแล้วสี่พจน์ พจน์ถัดไปก็คือ A อะไรคะ เอ ห้า กับ เอ หก ค่ะ จากเดิมพจน์ที่สี่คือสิบเอ็ดเราก็บวกสามตามแพทเทิร์นเขาเพราะทุกอันเขาบวกสามใช่ไหมคะ สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่จากนั้นก็เอาสิบสี่บวกสามเป็นสิบเจ็ดได้ เอ ห้า กับ เอ หก มาเพราะฉะนั้นสองพจน์ถัดไป เอ ห้า กับ เอ หก ก็คือสิบสี่และสิบเจ็ดนะคะ ส่วนข้อเจ็ดอ่ะมาดูซิข้อเจ็ด เพิ่มเลเวลขึ้นนิดนึง <laughs> ลำดับหนึ่ง สาม เจ็ด สิบห้ามองดูเลขแล้วไม่น่าจะเพิ่มเท่ากันใช่ไหมคะเราก็จะพบว่าเนี่ย หนึ่งเปลี่ยนเป็นสามก็เกิดจากการบวกสองใช่ไหมคะหนึ่งบวกสองเป็นสาม สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า เอตัวเลขไม่เหมือนกันไม่เหมือนข้อเมื่อกี้เมื่อกี้คือบวกสามเหมือนกันเพราะนั้นข้อนี้จะบวกไงเราต้องหาแบบ รูปแบบเดียวกันแพทเทิร์นเดียวกันนะคะเราก็จะพบว่าเอ๊ะเนี่ยสอง สี่ แปดเนี่ย อ่า มันไม่ไม่คูณก็ยกกำลังแหละใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้น สองตัวแรกมันก็คือสองกำลังหนึ่ง สี่มันก็คือสองกำลังสอง แปดก็คือสองกำลังสาม นี่สามารถเขียนให้อยู่ในแพทเทิร์นเดียวกันแล้ว ก็จะพบว่าตัวเลขชี้กำลัง เขาเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ เป็นหนึ่ง สอง สาม ตัว เพราะฉะนั้นถ้าเขาให้หาสองพจน์ถัดไป ตัวที่สี่ก็ต้อง เพิ่มขึ้นทีละหนึ่งใช่ไหมคะ เป็นสองกำลังสี่กับสองกำลังห้านะคะอ่าเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายที่ให้มาเมื่อกี้คือ เอ สี่ นะคะ สิ่งที่เขาถามหาคือ เอ ห้า กับ เอ หก ค่ะ เราก็เอา เอ สี่ นะคะ มาบวกสองกำลังสี่ใช่ไหมคะ สองกำลังสี่มีค่าเท่ากับสิบหกนะคะ ก็จะได้สิบห้าบวกสิบหกเป็นสามสิบเอ็ด และเอาสามสิบเอ็ดซึ่งคือ เอ ห้า ไปบวกกับสองกำลังห้านะคะ สองกำลังห้าก็คือสามสิบสอง สามสิบเอ็ดบวกสามสิบสองก็ได้หกสิบสาม ได้มาเป็น เอ หก นะคะ เพราะฉะนั้นสองพจน์ถัดไปนะคะ เอ ห้า กับ เอ หก คือสามสิบเอ็ดและหกสิบสามนะคะ ก็จะเห็นว่าข้อนี้ก็ใช้ทักษะนะคะในการแบบ หาความสัมพันธ์นะคะของตัวเลข เอ๊ะว่ามันเพิ่มขึ้นยังไงนะก็จะยากกว่าข้อหกขึ้นมานิดนึงนะคะ นิดเดียวนิดเดียวนะคะ ใช้ประสบการณ์ตัวเองนะคะในการหา เพราะนั้นคนที่ทำแบบฝึกหัดบ่อยๆ ทำเยอะๆ ก็มีโอกาสที่จะมองเห็นความเชื่อมโยง มองเห็นความสัมพันธ์ของตัวเลขได้ดีกว่าคนที่ไม่ค่อยทำแบบฝึกหัดนะคะ